สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำบายดีพี่น้องครับผม ครับผมนะฮะ บ่าวโบ้โซล่า สຽງແຄນລາວ พี่น้องเอ๋ยนะครับ เดินทางมาสถานที่แห่งนี้นะฮะ สะพานที่บอกไว้เลยว่านะฮะ มีคุณค่านะฮะ เป็นสะพานที่กว้างที่สุดในประเทศไทย ณ ตอนนี้ สะพานทศมราชันครับพี่น้องครับ บอกเลยว่าสวยงามนะฮะ งดงามนะฮะ บ่มีที่ติเลยนะฮะ บ่าวโบ้เองได้มีโอกาสมาค่ำคืนนี้วันที่ 13 นะครับ เนี่ย เดือน 1 ปี พ.ศ. 2568 นั่นเอง นี่คือความสวยงาม ความตื่นตาอีกครั้งครับพี่น้องครับ สุขเต็ม 10 นะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห ปีที่แล้วนะฮะ บ่าวโบ้ก็ได้มีโอกาสมาเนาะพี่น้อง ช่วงเดือนกุมภานะฮะ ล่าสุดที่เพิ่นมีการจดทะเบียนนะฮะ จดทะเบียนคู่รักเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บนสะพานแห่งนี้นะฮะ มื้อนี้บ่าวโบ้ได้มีโอกาสขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ ตั้งแต่วันที่งานเพิ่นเริ่มนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 9 นะ จนถึงวันที่ 19 เนาะพี่น้อง 10 วันเต็มๆ เลยนะพี่น้องครับ ตั้งแต่ 4 โมงแลงจนฮอด 22 นาฬิกาพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ สวยงามขนาดเลย ว้าว คือบ่าวโบ้จะเดินขึ้นไปด้านบนเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นนะฮะ ชัดเจนนะฮะ เท่าที่ตัวเองเนี่ยก็บ่ค่อยเก่งนะฮะ ในเรื่องราวของการถ่ายคลิปวิดีโอ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นเส้นทางที่กำลังเชื่อมต่อได้เด้ คือจากอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เป็นเส้นทางที่มาจากทางด่วนนะครับ ทางด่วนเฉลิมมหานคร
อ๋อ เปิดฝั่งเดียวใช่ไหม ฝั่งนี้เป็นขากลับ ขาไป ขาไปฝั่งนู้น ฮะ
ขาไป
ท่านผู้ชมครับนะฮะ บอกกันเลยว่าความสะอาดนะฮะ ความเรียบร้อยของคนไทยนะฮะ หลายๆ เทื่อที่บ่าวโบ้เองได้ไปถ่ายคลิปวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะ คลิปวิดีโอของนักท่องเที่ยวที่เป็นฝรั่งต่างชาตินะฮะ และมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาถ่ายคลิปวิดีโอของ นักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยนะฮะ จะสังเกตเห็นแหละว่าตามพื้นนะฮะ จะบ่มีขยะใดๆทั้งสิ้นนะฮะ จะเห็นนักท่องเที่ยวมันถือนะฮะ ในมือเพิ่นนะฮะ ถือเมือนะฮะ เนี่ยนะ เก็บไปถิ่มสถานที่ที่เจ้าหน้าที่เพิ่นเตรียมไว้ให้
อุ๊ย เข็นเร็วด้วยนะ
ปลายๆเดือนเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะเปิดใช้สะพานนะฮะ ก็ถือได้ว่าจะบ่มีโอกาสขึ้นมาชมบรรยากาศแบบย่างขึ้นมาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะฮะ ถ้าเพิ่นเปิดใช้แล้วจะมีแต่รถเท่านั้นที่แล่นขึ้นมาบนสะพานแห่งนี้นะฮะ นี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะ ที่บ่าวโบ้เองได้บันทึกเอาไว้นะฮะ ครั้งประวัติศาสตร์ของชีวิตตัวเองเลยก็ว่าได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ฮะ ถือได้ว่าสะพานทศมราชันนะฮะ เป็นสะพานที่เชื่อมต่อนะฮะ จากทางด่วนนะฮะ ฝั่งพระราม 3 นะฮะ แล้วก็ข้ามไปที่พระราม 2 นะฮะ หรือว่าทางถนนสุขสวัสดิ์นะฮะ ไปอย่างพระราม 2 ถ้าข้ามนะฮะ ไปเชื่อมต่อกับทางด่วนนะฮะ มอเตอร์เวย์ M82 นะครับ ที่กำลังก่อสร้าง ณ ตอนนี้อยู่นะครับพี่น้องครับ บางขุนเทียนบ้านแพ้วนั่นเอง โอ้โห มุมนี้พี่น้องเอ้ย คืออยากจะบอกได้เลยว่าสวยงามครับท่านผู้ชมครับ สวยงามและก็ตื่นตานะครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะ บ่าวโบ้จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความสวยงาม ว้าว จะเห็นนะฮะ เหมือนเป็นพญานาคนะครับ มุมนี้ผู้คนเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ เราจะเห็นนะฮะ คู่ขนานไปเป็นสะพานพระราม 9 นะฮะ ด้านขวามือบ่าวโบ้ครับพี่น้องครับ มุมนี้บอกกันเลยว่าสวยงามอีหลี สวยงามอีหลีนะฮะ นี่แหละประเทศไทยนะฮะ โอ้โห เปลี่ยนสีได้ด้วยพี่น้องเอ้ยนะฮะ จะบอกว่าประเทศไทยบ่ปลอดภัยอย่าว่าเด้อนะฮะ ถ้าประเทศไทยไม่ปลอดภัยแล้วจะมีชาติใดในโลกนะฮะ จะปลอดภัยแล้วนะฮะ เพราะว่ามีบางท่านบอกว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัยไม่อยากมาเที่ยว โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะฮะ เบิ่งเอาเด้อนี่ โอ้โห สวยงามหลาย อีพ่ออีแม่เอ้ยนะฮะ ลูกได้มาเห็นแล้วเด้อนะฮะ ค่ำคืนนี้เก็บภาพนี้ฝากไว้ให้อีพ่ออีแม่ได้มาเห็นนำลูกนำเต้านะฮะ ชมความงามของสะพานเมืองไทยนะครับ เพิ่นบ่ได้บอกเด้ว่าเฮาเป็นคนชาติใดนะฮะ ประเทศไทยเพิ่นกะให้พวกเฮาได้ขึ้นมาชื่นชมนะครับ ความงามของสะพานแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะเปิดใช้แล้วในเร็วๆ นี้ท่านผู้ชมเอ๋ย มาเด้อนะฮะ จนฮอดวันที่ 19 เดือน 1 นะฮะ 2568 นะฮะ มารับชมความงามได้พี่น้องเอ๋ย โอ้โห ผู้คนนักท่องเที่ยวนะฮะ เดินทางกลับก็มีนะฮะ เดินทางมากะมีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
พาไปซื้อไง
แต่งานดีนะ แต่คนเดินน้อย
อุ๊ย
ด้านบนจะมีของขายนะครับ
ซื้อให้เยอะมา ขอบใจมาก กินอีก
แปลกวันนี้ปั๊มกะเพรา